สวัสดีค่ะ ชื่อไอรักค่ะ เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนจาก SEP รุ่นที่ 13 ค่ะ เพิ่งกลับมาจากแคนาดา มาจากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนค่ะที่แคนาดานะคะ เรียน 4 วิชาค่ะ วิชาแรกเป็น English Math Science แล้วก็ Social Study ค่ะ 4 วิชาหลัก แต่ว่าที่ประเทศไทยเราจะเรียนหลายวิชามากๆใช่ไหมคะ ซึ่งในต่างประเทศแล้ววิชาอื่นๆที่เราต้องเรียนเป็นแบบบังคับในโรงเรียน เราสามารถเลือกเรียนเป็นวิชาทางเลือกได้ค่ะ แต่พอขึ้นม.5 แล้วเราไม่จำเป็นจะต้องเรียนวิชาพวกนี้ค่ะ ถ้าเราไม่ได้ใช้ในมหาลัย แล้วก็ประสบการณ์นะคะ เพื่อนๆที่แคนาดาดีมากๆค่ะ ก็เพื่อนๆ nice มากๆค่ะ แล้วก็มีเพื่อนเยอะพอสมควรค่ะ แล้วก็เพื่อนๆพาเล่นกีฬา แล้วก็พาไป hang out ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็วิธีเข้าหาคนแคนาดานะคะ ก็กล้าพูดค่ะ กล้าพูดกับเขากล้าคุยกับเขาเวลาเขาถามอะไรก็ตอบค่ะ แล้วก็สบตาเวลาคุยกันค่ะ แบบ eye contact อะไรอย่าง